อันนี้ต้นกล้า ต้นกล้า ที่กำลัง ต้นกล้าที่กำลังชำนะครับ นี่เพิ่นเปิดน้ำใส่ครับ อันนี้เพิ่งเอาต้นน้อยมันมาเสียบนะครับ นี่ ก็ต้องหดน้ำนะครับ เอาต้นน้อยมาเสียบ เสียบแล้วก็ปั๊มน้ำขึ้นมาจากหนองปลาไหลนะครับ ปั๊มน้ำมาแล้วก็ หดนะครับ คันบ่หดมันก็สิตายนะครับ เป็นต้นน้อยของยางพารานะครับ เพิ่นเอามา เพาะชำไว้รอติดตานะครับ พอมันต้นใหญ่ ส่ำนิ้วมือโป้มือล่ะครับ เพิ่นก็สิ ตัดแต่งกิ่งติดตา ติดตาทาบกิ่งหรือเป็นวิธีหยังก็ เป็นของ คนสวนยางเพิ่นก็สิรู้ดีนะครับ ตัดตอมันแล้วก็สิเอา กิ่งมัน เขาเอิ้นว่าปักกิ่งติ หรือติดตาก็บ่รู้นะครับ ผมก็บ่รู้เรื่องยาง พอดีเดินออกกำลังกายนะครับ โอ้ มีแต่ป่ายางนะครับ แถวนี้ เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งทุกมื้อนะครับ คันผู้ใด สนใจต้นยาง เบี้ยยางน้อยนะครับ ของ ระยองนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวสิถามเพิ่นให้นะครับ ผมก็ บ่ทันได้ถามราคานะครับ ราคามันบ่แพงหรอกครับ มันสิแพงอยู่ที่ การขนส่งนะครับ การขนส่ง สมมุติเราขนไปภาคอีสานนะครับ มันก็สิมีค่าขนส่งนะครับ แต่ว่าราคายาง อยู่หน้าร้านมันบ่แพงนะครับ การขนส่งระยะทางไกลนะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ อาจจะเป็นการเหมาการหยังไปนะครับ ผู้ใดอยากได้ ก็ สอบถามได้นะครับ สอบถามได้ เดี๋ยว หารถส่งไปให้ได้นะครับ เพราะว่ารู้จักกันกับคนเพิ่นติดตาอยู่นี่อยู่นะครับ ราคาก็ ยังบ่รู้แน่ชัดนะครับ ก็สอบถามเบิ่ง ได้นะครับ แต่กี้น่ะ สมัยแต่กี้จนไปฮอดบ้านเฮามันก็ 60 นั่นแหละ 60 65 นะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่รู้นะครับ ว่าสิจักบาท คันต้นมันบ่แพงก็รวมค่ารถค่าลาค่าหยัง มันสิตกต้นละจักบาทก็บ่รู้นะครับ อยู่ตอนนี้ ตอนนี้ต้นยางภาคอีสานก็ น้ำยางก็อยู่ที่ เท่าไหร่ล่ะ กิโล 3 โล 100 น้ำยางอยู่ตรงนี้นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ผมก็มาเดินออกกำลังกายทุกมื้อนะครับ ต่อไปนี้ เพราะว่าหมอบอกว่า <laughs> หยังก็ ตรวจเลือดแล้วมันไขมันหลายนะครับ ก็ต้องเดินออกกำลังกายนะครับ ลดไขมันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ